โอ้ไปแล้วครับ โอ้โดนครับผม ดูอันดำเอาอีกแล้วครับผม อันดำเอาอีกแล้วกระตุกสายเลยครับ อุ้ยอุ้ยโดนครับผม อุ้ยใหญ่ครับ อะไรครับ โอ้โห <laughs> โอ้ยครึ่งโลได้อยู่ครับผม ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับผมรวมถึงนานานักตกปลานะครับ เย็นๆครับ5 โมงไปแล้วครับผม เรามาอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำนะครับ ส่วนเหยื่อในวันนี้ก็ยังใช้เป็นสูตรเดิมที่ ตกกันที่บึงลมเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับ เอาครับผมได้ไงแล้วเดี๋ยว ตะปองเตรียมเบ็ด3หลังนะครับ3ชุด เดี๋ยวยังไงจะขอปั้นเหยื่อก่อนนะครับผม จะเจอกันครับ ไป ว่าวันนี้จะมาหรือไม่ยังไงแล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากช่องเล็กๆนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตะปองกันด้วยครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับผม ไปครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงครับ ครับผมตอนนี้ก็5:15นะครับ ก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนสูตรเหยื่อนะครับก็คลิปก่อนหน้าที่ว่าไปตกบึงนี่ก็เข้าไปรับชมกันได้นะครับผมเป็นแนวทางครับ ก็ ฝากรับชมด้วยนะครับผม ไปดักหนูมั่งตกปลามั่ง <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศครับ ไป เดินลงกันเลยครับ วันนี้จะตีไม่ไกลนะครับเพราะว่าน้ำลงไปอีกเป็นเมตรเลยนะครับตอนนี้ย้ายบาร์ลงไปข้างล่างนู้นเลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนแรก น้ำปล่อยไปทำเกษตรครับ ก็มาที่นี่ก็จะนั่งโต๊ะนะครับผม เรียบร้อยครับตอนนี้ เดินไม่ค่อยถนัดครับ ก้อนหินมัน โอ้ไปแล้วครับ โอ้โดนครับผม กระชากแรงมาก เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าตัวแรกปลาอะไรอุ้ยอันดำนี่ก็เอานะครับลงที่ล่างนี่ โอ้โหปลานิลครับผม โอเคแต้มแรกครับ ช่วงแรกๆ3หลังเดี๋ยวดูเวลาต่อไปนะครับจะเหลือเท่าไหร่ ดูอันดำเอาอีกแล้วครับผม อันดำเอาอีกแล้วกระตุกใส่เลยจ้ะ อุ้ยอุ้ยโดนครับผม อุ้ยใหญ่ครับ ใหญ่แน่นอน อุ้ยอะไรวะ กินเฮินๆเลยครับ อะไรวะโอ้ รูน้ำมาเลย โอ้ปลาดินปลานิลใหญ่ ดูไซส์ครับตัวนี้ โอ้ แรงครับ โอ้โห <laughs> โอ้ยครึ่งโลได้อยู่ครับผม เต็มปากครับ โอ้ยเดินหินติดติด โอ้โห เดี๋ยวครับผม ครึ่งโลได้เยอะครับผมโอ้โห โอเคครับผม สุดยอดเก็บครับผมเดี๋ยวเก็บข้างบนนะครับ โอ้ยวัดไม่โดนหรือไง กำลังตั้งทรายว่าโดน เพียนครับผมโหกินไวมาก ลงตุ้มเอาเลย น่าจะยังอยู่นะครับผม เดี๋ยวเอาขึ้นก่อน โอ้ไม่โดน กินล่นไปล่นมานะครับไม่โดน อุ้ยเอาเลย เอาเลย โอ้โห ตะเพียนครับผมหุบเหยื่อยังดี เหยื่อลงถึงน้ำเอาเลยครับไม้หนึ่งแต้มครับผมเก็บ ก่อนครับ โอ้โห ตั้งแต่แรกเลยนะครับนี่ จะได้ขึ้นมาดู ตะเพียนครับกินนอนครับผมไปไม่ไหว อันแดงนี่น่าจะอยู่นะครับ หลายทีแล้วล่ะ โอ้ นี่ก็ติดนานแล้วครับแต่ก็ลง นี่ครับผมเก็บครับ อันดับไหมครับอันดำครับผม ขวามือครับ อุ้ยโดนครับผม <laughs> โอ้โห ดูครับ ดูอะไรกัน ตะเพียน ยังไงโอ้ปลานิลครับผม ตัวแค่นี้นะครับดึงสายปื๊ดเลย โอเคเก็บครับ โดนครับผม โอ้โห ไม่รู้ว่ารุ่นไหน ให้กินแรงแท้ หมุนไง โอ้โหหมุน งัดเต็มที่เลย โอ้เกาะข้างแก้มมาอีกต่างหาก หนักตรึมตึมมาเลยครับ เดี๋ยวครับผม นั่นนั่นนั่น โดน โอเคเก็บครับผม อันแดงก็เริ่มกินแล้วนะครับ นั่นไง สายดุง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 ไปแล้วครับ น่าจะโดนนะครับ ไม่นึกตัว เก็บครับผมปลานิล อุ้ยอุ้ยลงน้ำปุ๊บเอาเลย โอ้ย กำลังจะใส่เหยื่ออันดำนะครับ โอ้โหเป็นปลาสร้อยนะครับ กินยังแรง โอ้เก็บครับ จาก3หลังเหลือ2หลังนะครับตอนนี้ เฮ้ยเอาแล้วอันแดง อันแดงเอาแล้วครับ น่าจะอยู่แล้วล่ะน่าจะอยู่แล้วล่ะ โดนครับ โอ้โหอ้วนปัก <laughs> มาอีกหนึ่งตัวครับผมปลานิลครับ อ้วนกลมปักเลยครับผมดู ท้อง เก็บครับผม ก็ยังลงแค่สองหลังนะครับอันนั้นยังไม่ได้เก็บเลยพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ซ้ายมือนี่ ไม่รู้ว่าตีทิ้ง <laughs> อันแดงลงไปมันมีอาการนะครับผม กำลังเก็บสายครับ ลำไผ่เขียวนมเปรี้ยวนะครับผมใช้งานได้ทุกหมายเลยครับ ที่บึงก็กินดีนะครับที่นี่ก็ใช้ได้ครับผม นะ เอาอีกแล้วนะครับ นั่นไงอันแดงนี่ โดนครับโดน ปลานิลครับผม เก็บครับ น่าจะอยู่นะครับอันดำนี่วัดเลย ไม่มีตัวครับผม วัดว่าวครับ อันแดงเอาอีกแล้ว โอ้ย รุนแรงครับ รุนแรง หมุนครับผม หาม โอเคปลานิลครับเก็บครับผม 5:55 น.ครับผมตอนนี้ ตกแค่สองหลังนะครับ โอ้ยอาศัยตีแช่ไว้จริงๆ เพราะว่าสองหลังนี่ก็วัดอยู่ตลอดนะครับปลาเข้ากินเรื่อยนี่ไง พูดถึงอันแดงกินติดแล้วมั้ง กำลังกอ ไม่โดน กินคามือเลย ไปแล้วนี่วะ ไปแล้วครับโดนครับผม โอ้ หมุนมาอีกแล้ว <laughs> หมุนมาอีกแล้ว นี่เข้าคางแก้มครับ ปลานิลเก็บครับผม อันแดงเอาแล้วครับ ปึ๊ก โอ้โห ไม่โดน โอ้โหอันดำพุ่งปัดอีกแล้วพุ่งปัดอีกแล้ว ปลาทูครับผมแทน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  ตกน้ำจืดยังไงให้ได้ปลาทูนะครับ เก็บ อันดำข้างขวา กำลังเก็บอันดำอันนี้มา เก็บเลยนะครับ นั่นไง โอ้โห กินแต่ละตัวนะครับรุนแรงนะครับไม่รู้ว่าไซส์เล็กไซส์ใหญ่แล้วกินแรง จะโดนอะ ไม่โดน อันแดงครับอันแดงกินอีกแล้วโอ้โหโดน เหาะมาเลยครับผมไม่รู้ปลาอะไร นินโอ้โห โอเคครับผมเก็บ อันดำครับผมวัดโดนแล้วครับ โอ้โห นั่งรอตั้งนานไม่อะไร ทำไมหมุนหรือไง โอ้โหหมุนจริงๆด้วย แล้วก็ปลาใหญ่นะครับงัด มันคาต่ออยู่นิดๆ นี่ครับผม หมุนติ้ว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 ไปเลย เก็บครับ ครับก็ตอนนี้ 6:20 แล้วนะครับผม ก็ปลาเริ่มกินหางแล้วครับ ไม่กินดุเดือดเหมือนช่วงแรกๆนะครับผม นี่อันแดงก็ยังเอาอยู่นะครับ ปลาอะไรก็ไม่ไหวชนทราย เดี๋ยวนั่งรออีกพักนึงนะครับผม เหยื่อที่ผสมไว้ก็ ใกล้จะหมดละ ก็จัดเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้ เหยื่อก็อย่างนิดเดียวครับ เหยื่อก็จะหมดแล้วนะครับ ยอมกินเลยนะครับ เอาละครับผมคลิปนี้ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ผลงานก็โอเคเลยนะครับ ได้ปลานิลไซส์ครึ่งโลมาหนึ่งตัว แล้วก็ พวกปลาตะเพียนนะครับแล้วก็ปลานิลไซส์ เล็กๆนะครับไซส์ทอดกรอบ ก็เวลาใช้ไปประมาณชั่วโมงก็กว่านะครับ แต่เหยื่อยังเป็นไผ่เขียวครับนี่นะครับ นมเปรี้ยว ผลไม้รวมครับผม ก็ยังใช้ดีเหมือนเดิมนะครับ ก็นานๆจะเปลี่ยนเป็น ดักโนมั่ง นานๆก็จะเปลี่ยนมาตกปลามั่งนะครับกลัวนาๆท่านผู้ชม เบื่อนะครับผม แต่ยังไงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกันทุกคลิปเลยนะครับผม ไปครับวันนี้ขอตัวลากลับบ้านกันก่อนโอกาสหน้าจะไปทำอะไรที่ไหน รอติดตามนะครับผมไปครับ สวัสดีครับ